ดิวอริสราจัดให้ชาวบ้าน 750 หลังแบบบึ้มบึ้มแทนคำขอโทษดราม่าจุดพลุหลังจากที่นางร้ายหน้าสวยสาวดิวอริสราและแฟนหนุ่มเซบาสเตียนตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตลอดทั้งวันจากกรณีจุดพลุฉลองวันเกิดจนชาวบ้านที่อำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยาตกอกตกใจขวัญผวาเรื่องนี้เดือดร้อนยันน้องหมาที่หนีกระเจิงออกจากบ้านเพราะตกใจเสียงจนเกิดดราม่าสนั่นโซเชียลคืบหน้าล่าสุดพบว่าสาวดิวได้เดินทางไปพบชาวบ้านเพื่อชี้แจงและทำการขอโทษแล้วนอกจากกระเช้าของขวัญและอาหารสุนัข2ถุงที่สาวดิวนำไปให้เจ้าของน้องเฮงเฮงเพื่อเป็นการขอโทษแล้วสาวดิวยังเตรียมเงินจำนวนหนึ่งใส่ซองไปมอบเพื่อแสดงความขอโทษให้กับเจ้าของน้องหมาด้วยแต่เจ้าของน้องหมาไม่ขอรับแค่กระเช้าและอาหารสุนัขเท่านั้นโดยให้เหตุผลว่าเธอไม่ได้เรียกร้องหรือต้องการอะไรแต่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ 19 มิถุนายน 64 เพจเจ๊มอย108ได้เปิดเผยภาพข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่สาวดิวส่งไปให้กับชาวบ้าน 750 ครัวเรือนแต่เนื่องจากเธอไม่สบายจึงไม่สามารถไปมอบได้ด้วยตัวเองโดยเจ๊มอยระบุว่าโอ้โหของที่ชีดิวเอาไปให้ชาวบ้าน 750 ครัวเรือนป๊าดงั้นกูอวยยศให้เลยละกันเผื่อแม่จะใจดีส่งขนมมาให้กูบ้างขอให้วันเกิดปีนี้ของแม่เป็นปีที่ดีนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ